ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเมนูบัญชี สอง การจัดการค่าใช้จ่าย ลงทะเบียนค่าใช้จ่ายค่ะ เมนูลงทะเบียนค่าใช้จ่าย เป็นเมนูที่สามารถลงทะเบียนค่าใช้จ่ายต่างๆของบริษัทได้ เช่น ค่าอาหาร ค่าที่พัก ค่าน้ำมันได้ค่ะ สามารถลงทะเบียนได้โดยคลิกที่ปุ่มสร้างด้านล่าง กำหนดรหัสค่าใช้จ่าย และตั้งชื่อค่าใช้จ่ายค่ะ ในตัวอย่างนี้จะตั้งชื่อค่าใช้จ่ายเป็นค่าน้ำมันรถค่ะ ต่อมาเลือกรหัสบัญชีค่ะ เป็นการกำหนดว่าเมื่อมีการลงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายข้างต้น จะให้เชื่อมโยงไปที่ผังบัญชีไหนค่ะ ต่อมาเป็นการกำหนดประเภทการควบคุมค่ะ โดยเลือกประเภทการควบคุมที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายที่เรากำลังลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากตัวอย่างเลือกประเภทการควบคุมเป็นค่าใช้จ่ายสำนักงานใหญ่ จะมีการตั้งค่าตามประเภทการควบคุมเป็นทำซ้ำทุกเดือน ต่อมาให้ระบุจำนวนวงเงินทั้งหมดได้เลยค่ะ และเลือกเป้าหมายการแจ้งเตือน เพื่อเลือกผู้รับผิดชอบที่จะได้รับการแจ้งเตือนหากมีการระบุจำนวนวงเงินที่เกินกว่ากำหนดค่ะ หากเลือกประเภทการควบคุมอื่น การตั้งค่าการจำกัดวงเงินก็จะแตกต่างกันออกไปตามประเภทการควบคุมที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถเลือกประเภทการควบคุมให้ตรงกับความต้องการในการจัดการค่าใช้จ่ายได้เลยค่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นช่องระบุหมายเหตุ โดยสามารถบันทึกหมายเหตุที่เกี่ยวข้องหรือจะเว้นว่างเอาไว้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเมื่อระบุข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกที่ด้านล่าง เพื่อลงทะเบียนค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายดังกล่าวจะปรากฏในรายการค่าใช้จ่าย และสามารถค้นหาค่าใช้จ่ายได้ โดยระบุรหัสหรือชื่อค่าใช้จ่ายที่ต้องการที่จะค้นหาได้เลยค่ะ